ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ไปเจอกับเขากันเลยครับ2พรีเซนเตอร์ในแคมเปญช้าง
ครับผม
Cold Brew Cool Club นะครับ เปิดโลกความชิลให้ cool ครับ ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ มาแล้วครับสองพรีเซนเตอร์ของเรา ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับไบรท์และเฟย สวัสดีครับคุณครับเชิญเลยเชิญตรงกลางเลย
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนจากแคมเปญช้าง Cold Brew Cool Club นะครับ เปิดโลกความชิลให้ cool ครับไบรท์วชิรวิชย์ชีวอารี และเฟยภัทรเอกแสงกุล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เผือกสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือต้องบอกว่าเป็นการเลือกพรีเซนเตอร์ที่เหมาะกับผลิตภัณฑ์มากๆนะครับ
ต่อเนื่องไปเลย2 ปีไปเลย
กิจกรรมเขาใช่มากๆอ่ะปีนี้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์อีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงกันบ้างทางไบร์ททั้งเฟยเลย
ครับ
ดีใจครับดีใจครับรู้สึกว่าก็ได้เท่อย่างต่อเนื่องชิลกันอย่างต่อเนื่อง
โอ้โห
ไม่อิจฉาพูดตรงนี้นี่แหละ
คนคู่
คนคู่แล้วเฟยอ่ะเฟยอ่ะ
คู่ ครับดีใจครับดีใจที่ได้ทำงานกับทาง Cold Brew Cool Club อีกรอบหนึ่งก็
ครับ
ดีใจที่ทำงานกับน้องด้วย เพราะว่าก็
ครับ
เรามัน cool ทั้งคู่อ่ะ มันจะไปเป็นใครคนอื่นมันก็คงไม่ได้ครับ
คืออันนี้ยอมรับถ้าไม่ใช่พรีเซนเตอร์ผมรู้สึกหมั่นขึ้นนิดๆเหมือนกันนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
เอาหมวกมาให้ผมครับผม แล้วถามว่าผมจะอัดสเปรย์ขนาดนี้ทำไมครับ
ไม่ต้องนะจริงๆ
ผมจะเลือกอะไรดีระหว่างทรงผมกับผมเอาหมวกครับ
เอา
นี่
ตาจะบอด
อุ๊ย ทำไมใส่หมวกเทเลเบตแล้วเย็นกว่าเดิมเลยฮะ
มันอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละยี่ห้อเขาดี
ของดีเนาะของดีนะฮะโอเคโอเค
แหมนี่อวยเลยสุดๆเลย
ใช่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 
ครับผม ทำอะไรต้องรีบทำครับพี่อ้วนครับ
ครับผม แล้วปีนี้เดี๋ยวถามพรีเซนเตอร์นิดนึงความพิเศษที่จะเพิ่มขึ้นกว่าปีแรก
ครับ
พวก item camping อะไรเงี้ยมีอะไรพิเศษบ้าง
ครับ ก็มันจะมีของช้าง Cold Brew Cool Club มันจะมี item camping collection
ครับ
ที่ของเราอย่างปีที่แล้วเรามีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มคอลเลกชันให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วเจ๋งขึ้นที่เราทำกับทางสแตนเล่
เฮ้ย เดิมก็แจ๋วมากแล้วนะ
นี่คือ เราจะมีโชว์อยู่หน้าตรงโน้นเลยครับเพราะปีนี้
โอ้นู่นเพื่อน
นู่น
เราจัดเต็มมากไม่ได้มีแค่แก้วอย่างเดียวมีทั้งกระติกโอ้โหเรียกว่าแน่น
ทั้งเซ็ตเลย กระติกเนี่ยสำคัญไม่ต้องเดินไกลละล้วงตรงนั้นได้เลยมัน
ครับ
ใช่ใช่
โหสะดวกทุกอย่าง
ถูกแล้ว
เมื่อกี้พี่อ้วนทำท่านี้นี่ล้วงน้ำแข็งเหรอ ล้วงขึ้นมา
แก้ว
อ๋อแก้วตัก
แก้ว
หยิบแก้ว
ขึ้นมา
น้ำแข็งไง
เพราะดูทรงมือพี่อ้วนไม่เหมือนล้วงน้ำแข็ง
ครับผม
แต่ว่าของ item ล็อตนี้ปีนี้น่าสนใจมากนะ
ปีนี้ดีมาก
แล้วอย่าช้านะเพราะว่าโซเอาตลอดถูกไหม
ผมแบบ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
โซเอาตลอดเป็น item ที่แบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคนให้การตอบรับดีมากนะครับ
ครับ
พลาดไม่ได้ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกัน
จริงๆ ถ้ามีโอกาสซื้อเลยนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปีนี้จะมาสร้างความชิลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนเดี๋ยวฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆของช้าง Cold Brew Cool Club กันหน่อยดีกว่าครับอ่ะพี่ไบรท์พี่เฟย
ครับ
ครับผมวันนี้ ในปีนี้นะครับก็ฝากติดตามกิจกรรมดีๆจากช้าง Cold Brew Cool Club ตลอดทั้งปีนะครับได้ทางทุกช่องทางโซเชียลของช้าง
ครับผม
Cold Brew Cool Club นะครับแล้วก็ฝากนี่ด้วยคอลเลกชันแคมป์สุดเท่นะครับวันนี้มี SKU เพิ่มมาเยอะแยะเลยยังไงก็
ครับ
ยังไงรีบเข้าไปจับจองกันเพราะว่าหมดเร็วจริงๆครับผม
จริง
ครับผม
อย่ารอ
เฮ้ยซึ่งผมขอย้ำอีกทีที่ผมจะฝากก็คือคอลเลกชันครั้งนี้เนี่ยนะครับมัน
ได้พี่เฟย
ครับ
มีหลายอุปกรณ์ที่ผมเองเนี่ยชอบมากๆคือผมชอบส่วนตัวมากแล้ว
อืม
ไปใช้เอง
ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบเหมือนกับที่ผมชอบเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
ฝากด้วยครับช้าง Cold Brew Cool Club X Stanley ครับ
เดี๋ยว
โอเคนะครับก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆได้นะครับได้ที่เพจของช้าง Cold Brew Cool Club กันด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับในโอกาสนี้ต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณทรงวิทย์ศรีธรรมนะครับผู้บริหารสูงสุดจากช้าง Cold Brew Cool Club และ2พรีเซนเตอร์ของเราครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้
ขอบคุณครับ ครับ
ขอเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเก็บไมค์กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเค
ครับ เชิญครับ
เขาจะ ได้ครับมา เชิญเลยพี่ไบร์ทเชิญเลยครับ มา
โอเค
พวกเราด้วยนะครับตรงนี้
ผมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมนะครับเดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีอะไรพิเศษกันบ้างนะฮะทุกท่านครับ
เดี๋ยวจัดลำดับกันสักเล็กน้อยนะครับโอเค
โอเคมา
ยังดีวันนี้ลมดีนะครับ
ครับ
ลมเป็นใจให้เรา
ใช่ ลมเย็นสบายนะครับ มา อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับมาเลยครับ
ความคูลมันอยู่ที่ความ smooth ช้าง Cold Brew Cool Club Present
ฝากกิจกรรมด้วยนะครับผม
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขออีกรูปใช่ไหมฮะมา
โอเคครับมีอีกรูปหนึ่ง
เรียบร้อยครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพี่อ้วน
ครับ
ไบรท์นะครับแล้วก็เฟยด้วยครับขอเสียงปรบมือ
แป๊บหนึ่ง
ยัง
ยัง
ได้เลยขออีกหนึ่งรูปครับผมไม่ใส่แว่นแล้วขอเบิ่งตากว้างๆนะฮะขอเบิ่งๆหน่อยโอเคครับ
ครับ ขอเต็มเต็มตานะฮะ โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้วนนะครับขอบคุณบ้านขอบคุณเฟยด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญพักด้านล่างก่อนได้เลยนะครับพักก่อนได้เลยครับไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ คือตามที่พี่แปมพี่นิกบอกเราจะมีหัวหน้าทีมด้วยถูกไหมฮะ
ถูกเป็นหัวหน้าทีมที่เป็นเซเลบริตี้แบบเป็นคู่มาเป็นคู่
มาเป็นคู่เหมือนกัน
ใช่เพราะเขาคัดจาก 5ภาคก็ต้องมี5คู่
จะเป็นคู่ เพื่อนคู่ซี
มีทุกแบบ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเจอดีไหม
มาทีละคู่เลยดีกว่า
ครับผมอยากรู้แล้วว่าหัวหน้าทีมเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ
ครับผม คู่ที่หนึ่งของเรา
ครับ
ขอเสียงให้กับคุณไบรท์วชิรวิทย์และเฟยภัทรครับผม
คู่พรีเซนเตอร์ของเรานั่นเองฮะ
อันนี้แน่นอนต้องมีคู่นี้อยู่แล้ว
คุณเฟยนี่ตีอยู่แล้วคุณไบรท์นี่กำลังจะหัดตีนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกก็คือจริงๆมันเป็นกีฬาที่อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว
ครับ
โอเค อ่ะคู่แรกผ่านไปคู่สองเลยเพื่อน
คู่สองครับคุณโอ๊ตปราโมทและโปรอาร์ตมารุตครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับผม
โอ้มาแล้วครับดูฮะ
มา
คู่นี้นี่ประมาทไม่ได้นะฮะ
สังเกตหน่วยก้านกันไว้เลยนะครับว่าคู่ไหนน่าจะเป็นคู่ที่น่ากลัวที่สุดนะครับ
ครับ คุณอาร์ตทรงเหมือนพวกโปรสอนตามหนังไดนะฮะ
โอเค โอ้โห โอ้โหคุณตีไกลงั้นเลยเหรอคุณโอ๊ต
ครับ ครับ
มาเชิญคุณอาร์ตคุณโอ๊ตครับ
เราเนี่ยพร้อมตลอดไปคู่ที่สามคู่นี้น่ากลัวมากฮะ
คู่ต่อมา คู่นี้เขาบอกว่าอันนี้คือน่ากลัวจริงครับเจมส์มาและคุณพายรินรดา
ครับ นี่
อันนี้ของจริง
เจมส์มานี่อันตรายมากเหมือนกับจองไหหนานไว้แล้วเลยฮะตอนนี้
ไม่รู้เขาบอกว่าไม่แต่นี่คือถ้าที่ดูนี่คือสายแข็งสุดเลยนะถ้าที่เราดู
สายแข็งเลย คู่ต่อไปก็น่ากลัวไม่แพ้กัน
ครับ
คู่ double บอยฮะ
เฮ้ย
บอยพิษณุและโกบอยธนวัฒน์ครับ
เอ้ย
อันนี้อันตรายอันเนี้ย
ไม่แต่ได้ยินมาว่าคู่นี้ ดีแค่เสียงดังไม่ใช่เหรออาร์ตที่เราคุยกันน่ะ
นะ
โทษ
น่ากลัวคู่นี้เพราะเป็นทั้งคู่
น่ากลัว ใช่อันนี้เป็นทั้งคู่แต่ทีมงานเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาคัดมาที่แรกเขาอยากได้4คู่สุดท้ายพอขยาย5คู่นี่เขาเลือกไม่ทันเขาก็เลยต้องเอาคู่โปรมาป่ะ
ใช่ไหม ครับ จริงๆเราติดต่อลอรี่แม่ลอยไว้นะฮะแต่ว่าลอรี่ไม่ว่างก็เลยส่งลูกน้องมา
กับเดอะชัมโบ เป็นใครฮะ
ดีเจโบและดีเจเผือกครับ
ครับผม เชิญคุณเผือกตรงนู้นเลยโบเผือกไปทางนู้นเลยฮะคุณโบเผือกไปทางนู้นเลย
เชิญตัวเองสนุกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
โปรเผือกฮะ
ในที่สุดเราก็ยัดเยียดตัวเองเข้ามาจนได้นะเพื่อนนะ
ครับครับครับน่าเชื่อเลยฮะ
โอเคนะ นี่คือโฉมหน้าของ Celebrity Golfer
บางท่านก็ยังไม่ได้ร่ำได้เรียนเลยนะฮะ
ครับผมแทนที่จะสัมภาษณ์เขาอะสัมภาษณ์คนเลือกไหม ครับผม
อย่างที่บอกคือพอเราแข่งเป็นคู่อ่ะมีคนหนึ่งคอยช่วยคนหนึ่งคอย
ถูกกีฬากอล์ฟมันสนุกตรงนี้แหละไม่ว่าคุณจะเก่งไม่เก่งไงพออยู่ในสนามเนี่ยมันจะสูสีกันหมด
ครับครับเอาคู่ไหนก่อน
เอาคู่แรกก่อนเลยไหมคู่แรก
คู่โปร
คู่ คู่แรกก็คือนะครับเอาคู่ข้างผมก่อนเลย
ครับ
คุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตคุณมีอะไรอยากจะปั๊บกับทีมอื่นๆคู่อื่นๆหน่อยไหม
ไม่เอาคู่พรีเซนเตอร์ก่อนเหรอฮะ
อะ
คู่เด็กคู่หล่อๆเราคุยก่อนใกล้มือ
ไม่คุยก่อน
ก็มันใกล้มือไงเอางี้งั้นคุณรอไปก่อน
โอเค
พรีเซนเตอร์ก่อนก็ได้
เอาพรีเซนเตอร์ก่อน
คุณไบร์ทคุณเฟยคุณมีอะไรอยากจะคุยทับถมคู่อื่นๆคุณบอกได้เลยนะ
ประสบการณ์กอล์ฟเราเป็นไงบ้าง
ใช่
ไม่ส่วนตัวเลยถ้าเกิดว่าอย่างเรื่องกอล์ฟเป็นไงครับถ้ากับประสบการณ์ตรงของผมเลย
เป็นยังไง
ไม่เคยเล่นเลย
โอ้ อันนี้เขาเหมือนเขาต่อคือคนเล่นกอล์ฟมักจะบอกว่าตัวเองเล่นไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ว่าแต่ปีนี้แหละต้องเริ่มต้นแล้วผมว่าเทรนด์มันมามากๆอยาก
แล้วคนที่มีพรสวรรค์นะ2-3 เดือนเขาไปไกลเลยนะ
อ๋อนะฮะ
แต่อย่างพวกใน
นี่พูดถึงพี่เผือกครับพูดถึงพี่เผือก
อะ พูด ถ้าที่ผมดูแล้ว3 เดือนแล้วเป็นไงบ้างอาร์ตฮะ
เอาจริงคนนู้นไม่ได้อยากตีกอล์ฟนะอยากออกจากบ้าน
ใช่คุณรู้ใช่ไหมอ่ะ
แค่นั้นเลย
ใช่เพราะถ้าเขามากับพวกผมเนี่ยภรรยาเขาไม่ออกอยู่ดี
แต่ว่ากีฬากอล์ฟไม่ยากจริงๆถ้าเคยเล่นพวกตามเกมพวก
ก็ใช้เนี่ยหน้าที่
Hot Shot พวกอะไร
ครับ
สบายเหมือนกันเป๊ะเลย
เดี๋ยวลองดู
ระวังเขาคืนคิวนะพูดอย่างนี้ระวังเขาคืนคิวนะเพื่อน
เหมือนในเกมเป๊ะเลย
แล้วไฟล่ะแล้วการตีกอล์ฟคุณเป็นยังไง
คือผมเพิ่งมาเริ่มปีนี้แหละครับจริงจังปีนี้แต่ว่าคือผมว่าผมก็พอตัวนะจริงๆแล้ว
ครับ
skill อะ
ตีกอล์ฟ
พอตัวนะแต่ว่า
ครับครับ
คือผมอะคือไม่อยากจะอย่างนี้แหละ
คุย ครับ
ไม่อยากจะใช้แบบความเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อไปที่จีนไม่อยาก
ไม่อยากคือไม่ได้ว่าจะใช้เส้นสายอะไร
แต่ผมเจ็บไง ช่วงนี้
เพราะคุณไปเจ็บตัวมาที่ชาลี
ผมไปเจ็บตัวมา
เอาดีๆเดี๋ยวพูดอะไรไว้เดี๋ยวออกไปตีก็รู้
เดี๋ยวรู้
พูดอะไรไว้เดี๋ยวผมเห็นหมด
ใช่
ครับผม
ครับ
อะไรยังไง
แต่วันนี้ผมมีเพื่อนผมเพื่อนมะปางครับมีมะปางมาช่วยตีผมให้วันนี้
ครับ ขอเสียงปรบมือกับน้องมะปรางเลยดีกว่า
มะปรางหน่อยมะปราง
เชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
มาจัดเก้าอี้มาเพิ่มเลยเอาเก้าอี้มาเพิ่มเลย
ครับครับ
ครับผม
เก้าอี้ไม่พอเก้าอี้ไม่พอ
มาเลยมาเลยมาเลยเข้าในเลย
เฮ้ย อันนี้คือ ตัวเก่งเลยผมเรียกมาเลย
นี่คุณคือตัวอาวุธลับคุณเหรอ
อาวุธลับ
ใช่ครับ
คือเรื่องมาเก่ง
เป็นทีมไบเฟย
กว่าตัวเองหรือเปล่า นะฮะ
เฮ้ยยังไง
ยังไง
ไม่รู้แต่เขายืน
ยืนทำไม
ไม่รู้เหมือนกันกลัวไม่มีมารยาท
อ่ะเชิญ
ทุกอย่างโอเคนั่งได้นั่งได้
นี่คือทีมคุณไง
ครับ
อ่ะมะปางพูดถึงหน่อยที่คุณจะต้องมาแบกทีมนี้คุณมีอะไรอยากพูดถึงทีมคุณหน่อยไหมครับ
ไหนมะปรางว่าไงฮะ ครับ
ทีมเราชิวๆคูลๆอยู่แล้วค่ะก็เรารู้สึกว่ามิตรภาพของเราเนี่ยจะทำให้เราได้ไปไหหนานแน่นอน
เฮ้ย
อ๋อมิตรภาพแห่งไหหนาน
ใช้มิตรภาพเป็นตัวช่วย
ครับมิตรภาพหรือว่าหมายถึงว่าเส้นสายหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ถนนไม่ถนนนะฮะ
ฝีมือจริงฝีมือจริง
คือจริงๆพี่โบมาก็อยู่ในช้าง
จ้ะ
Family อยู่แล้วอยู่น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างวันนี้มาจอยคูค่ะ
อ๋
นี่ไง
ก็
เขาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว
อ
เราก็มีโอกาสนะคะ
โทษนะครับเขาขิงพวกผมทำไม
เขาเล่าให้ฟังเฉยๆมัน
อ๋อ
เขาคุยเฉยๆ
เป็นตำแหน่งเขาจริงๆเป็นตำแหน่งเขาจริง
ครับ มะปรางแล้วตีกอล์ฟมานานยังฮะ
ใช่ก็เพิ่งเริ่มฝึกมาไม่กี่เดือนเองค่ะ
โอเค
โอเคพอๆกันพอๆกันพอๆกัน
พอๆกันแบบว่าเราสูสีแล้วอยู่สูสีแล้วอยู่
ก่อนจะไปคำถามต่อไปครับตอนไป
ไหวนะไหวนะ
ครับ
ตีกอล์ฟต้องร้อนขนาดนี้ไหมฮะ
ก็ช่วงนี้รู้สึกว่า
หนักกว่านี้ฮะหนักกว่านี้ในสนาม
อันนี้อยู่ที่ว่าทางลูกค้าจะนัดเราตีช่วงกี่โมง
ครับ
ใช่
บางทีมันมีแบบไนท์กอล์ฟ
ใช่
เห็นนักแถลงข่าว4 โมงก็คิดว่าจะมีร่มสักนิด
ยังไม่ทันเริ่มมึงก็ไม่เอาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ของเรายัง
สู้เพื่อ
ของเรายังสู้ ได้มึงหันไปดูโกบอยสิ ตัวมันไปทั้งตัวแล้ว
เหงื่อออกหมดแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปค่อยๆคุณอยากจะไปคู่ไหนต่อ
โอเค เอาคู่นี้เลยตัวเต็งที่คุณอาร์ตเนี่ยเป่าหูตลอดว่า
เอ้าคุณไม่คุยกับเขาก่อนเหรอคู่คุณโอ๊ตกับคุณอาร์ตอ่ะ
ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
เอาเก่งๆก่อนเอาเก่งๆก่อนเอาเก่งๆก่อน
เอาเก่งๆก่อน คู่นี้น่ากลัวมากคนอื่นซ้อมบนสนามบนอะไรปกติคนนี้ซ้อมตีบนทรายฮะ
เฮ้ย
นี่เจมส์มาครับ
คุณซ้อม คือยังไงจะไปซ้อมทรายฮะ
สนามใดไม่ว่างครับผมเลย
เดี๋ยว
โอ้โหนึกว่าแม่
ขอโทษแล้วส่งเร็วไปด้วยไม่ได้นัดกันก่อนด้วย
ส่งเร็วมากเลยครับแต่เรื่องจริงครับจำได้วันนั้นถ้าเกิดที่พี่อาร์ตพูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับสนามใดไม่ว่างเขาก็เลยให้ไปตีตรงบังเกอร์ครับผม
อ๋อ
เอาเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
ไม่แต่เราได้ยินมานานแล้วว่าคุณเจมส์มาเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดา
ครับ
ตีมานาน
คือตีมานานก็พอได้ครับไม่ได้เก่งมากคือยังไม่ถึงขั้นโปรครับแต่ว่า
ครับ
ชอบกีฬากอล์ฟเพราะว่าเป็นทั้งกีฬาแล้วก็เกมคือผมเป็นคนชอบเล่นเกมมากครับ
ครับ
gameplay เนี่ยชอบเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ากอล์ฟเป็นกีฬาและก็เกมที่เราสามารถเล่นได้ทุกวัน
ครับ
ยาวๆจนถึงแบบอายุเยอะๆเลยด้วยซ้ำครับแล้วตอนนี้ก็คือ
ครับข้างๆมีปัญหาอะไรไหมฮะข้างๆมีอะไรปัญหาไหมฮะ
ผมกำลังมีปัญหาว่าถ้าระดับเจมมาเนี่ยนะคือยังไม่ดีเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
คือพวกผมก็กะโหลกกะลาปลากระป๋องเลยนะฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ฮะกะโหลกกะลา
ไม่พี่
จะบอกว่าคุณเจมมาเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ควักเงินลงทุนซื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ยังไง
ลงสมัครมาในโปรแกรมนี้นะ
ให้ลงเองด้วย
ครับ
มีสิทธิ์ไปไหหนาเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงๆระดับเขาอ่ะ
จากฝีมือนี่อย่างนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณครับพี่
ใช่
คือเขาจองแล้วใช่ไหม
โทษนะโทษพรีเซนเตอร์ไม่เข้าใจ
เสียงดังทำไมฮะ
มัน
ใช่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 
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใจเย็นๆพี่แดดมันแรง
พี่บอยระวังเดี๋ยว heat stroke เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ค่อยๆขึ้นค่อยๆ
มันช็อกเดี๋ยวมันช็อกนะฮะ
ไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้
ครับ
เจมมายังไงแล้วยังไงคู่คุณนี่ยังไง
แต่คู่ของผมก็คือน้องพายก็แฟนผมครับผม
ครับ
ครับ
เห็นว่า
ตรงนี้
ก็เรื่องจริงครับแต่เขายังตีกอล์ฟไม่เป็นครับผม
น้องพายก็เรียนอยู่แล้วก็เรียนกับเจมานี่แหละ
ใช่ครับ ผมก็สอนเขาอยู่
ใช่ค่ะ
คิดดูว่าสอนคนได้อ่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับครับก็คือเป็นโปรสอนได้แล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าน้องใหม่สุดแบบว่าอ่อนสุดในนี้เลยค่ะแต่ว่าตั้งใจแน่นอนค่ะ
ไม่อ่อนสุดหรอกไม่อ่อนสุดไม่อ่อนสุด
จริงเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
จะมีอีกเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวพี่ค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวดู
ได้ค่ะได้
ใช่ดูมาทางนี้ก็ได้มองมาทางนี้ก็ได้วันนี้เสียวตีไม่โดนมากเลย
ใช่ใช่ อ่ะจะเอาฝั่งไหนฝั่งคุณหรือฝั่งผมก่อน
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
โอเค
คือฝั่งนี้ประมาทไม่ได้เพราะว่าตีเป็นทั้งคู่
ใช่และ
คู่นี้
เห็นหลังๆถ่ายลงรายการบ่อยด้วย
คือทีมผมไม่ต้อง
คือ ยืนทำไมยืนทำไมต้อง
นั่งคุยได้
นั่งคุยได้ใช่ไหม
นั่งคุยได้
ครับ
พี่เบือก
ผมทีมผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
ยังไงฮะ
ฮะแล้วก็ไม่มีใครกลัวด้วย
เดี๋ยว
เพราะผมมีเดอะแบกของผมอยู่ข้างหลังครับ
เดี๋ยวนะ
ว่า
พี่บอยกับโกบอยคนไหนจะเป็นเดอะแบกตัวจริง
ใครแบกใคร
โกบอยเหรอ
โกบอยแบกผม
เหรอ
จริงเหรอพี่บอย
แต่ผมก็ชนะดีเจอาร์ตนะ
อ้าว
คิดว่าจะให้คุณอาร์ตไปแบกเอายืนอีกแล้ว
นั่ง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 
เดี๋ยวผมเป็นพยานได้เพราะว่าหลังจากเขาไปตีกันเสร็จอีก2 วันอ่ะเขาโทรมาทวงตังค์กันจริงๆครับ
ใช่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 
เขาอยู่กับผมวันนั้น
ผมไปลืมข้าวในรถเข้ามาแล้วนะ
อ๋อ
ใช่แล้วเขาโกรธ
ผมด้วย
จริงป่ะที่เขาระดับนี้
ทุกท่านครับไปตีกอล์ฟด้วยกัน
ยังไงฮะคุณอา
ไม่เอารถตัวเองไป
ครับ
มานั่งรถผม ทานข้าวในรถ
ผมเห็นมีคนหนุ่มคงกระพันอีกหนึ่งท่านด้วย
พี่หนุ่มด้วยทานข้าวบนรถ
ครับ ครับ
ที่มึงจะเอาไปทิ้ง
ครับ
บูดอยู่ในรถกู
แล้วแม่งก็โทรมาด่าผมแบบว่ายับเลยพี่วันหลังพี่ไม่ต้องขึ้นรถผมนะข้าวแม่งบูดในรถ
คือนิสัยอย่างนี้พอเข้าใจได้ตีกอล์ฟก็ไม่ดียังทำนิสัยอย่างนี้
ครับผมอันนี้ไม่ได้ขิงนี่ด่ากันนะครับผมไม่ใช่เรื่องของกอล์ฟด้วย
สนุกกอล์ฟเขาให้เล่นสนุกอย่าไปซีเรียสทำไม
แต่มันเป็นกีฬาที่ใช้ปากกีฬาใช้ปาก
ครับ
โกบอยละโกบอยมีอะไร
บอยในฐานะที่ต้องแบกบอยหนักใจไหมครับ
ไม่หนักใจฮะ
เพราะ
คู่เรานี่คือเป้าหมายอย่างเดียวคือไหหนาน
โอ้เนี่ยแต่ละคนเขาอยากไปทั้งนั้นเลย
จะไปกินข้าวมันไก่
จัง
ข้าวมันไก่นั่นไหหล
เฮ้ยชุดเขาแหม บางทีพอเสียเหงื่อมากๆแล้วมันเล่นเลยมันไม่ได้ประคอง
ผู้ใหญ่ชอบ
ได้เขาชอบ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยได้ขยับลุก
ถ้ารอบ final ที่ราชพฤกษ์ไม่เจอเขาไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นทีนี้มาที่คู่โจ๊กเกอร์ของเราบ้างดีกว่า
ไม่อยากไปแล้วครับ ไม่อยากไป
ทำไมเขาไปกันหมดมีแต่คนอยากไป
คือตอนเขาชวนมารู้ว่าต้องตีกับเพื่อน
ครับ
ไม่รู้ว่าต้องไปกับคนพวกนี้ด้วย
ไม่รู้ว่ามีเซเลบริตี้เยอะขนาดนี้
และไอ้ฝั่งนู้นขยันลุกด้วย
เฮ้ยแต่ว่ามีคนไม่เคยตีเยอะเหมือนกันคุณโน้ต
ครับ
โอ้จริงๆก็ยังไม่ได้หัดยังไม่ได้เริ่มถูกไหม
ตีไม่เป็นเลย
เคยไปตีกัน
แต่เราเคยไปตีด้วยกันคุณเป็นคนมีทรงคือต่อให้ไม่เคยตีเป็นแต่ว่าวงคุณได้
ผมทำทรงไปอย่างนั้นนะฮะ คือต้องรับงานนี้ด้วยเพราะว่าถ้ารับงานนี้แล้วเพื่อนได้งานด้วย
เห็นว่าจุดเริ่มต้นคือคุณอาร์ต
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเดินมาแล้วก็เดินวนไปวนมาถามว่าเฮ้ยโอ๊ตช่วงนี้อยากตีกอล์ฟไหมวะ ไอเราก็เหมือนว่าเฮ้ยเพื่อนชวนออกกำลังกาย
คือจริงๆวันนี้
นี่เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
วันนี้วันหยุดมัน แล้วเราก็ขับรถกันไปที่พัทยา
เห็นคุณไปขับรถเที่ยวแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ใช่
มันเดินวนมันเดินวนมันถามว่าเอ้ยโอ๊ตชอบตีกอล์ฟไหมวะนี่แต่เราคิดว่าชวนออกกำลังกายเฮ้ยค่าเทอมลูกจะออกแล้วเพื่อน ไปตีกอล์ฟกัน
ก็คืองานวันนี้นี่แหละ
เรามานั่งตากแดด
ชวนตีเอาอีเวนต์ว่างั้นเถอะ
โอ้ยเรามันหนักกอล์ฟสายอีเวนต์อยู่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรเพราะยังมีเวลา
ยังมีเวลาแต่ผมจะไม่ทำให้โคตรครูเสียชื่อเดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนเลย
จริงไหมเนี่ย
ผมพูดจริงนี่ผมเรียนกับพี่เผือก
ใช่จะมีใครครูเท่าโคตรครูถูกไหมล่ะ
นี่
เป็นไง
แต่เหมาะสมที่สุด
ให้ผมไปเรียนจริงผมไปเรียนจริง
ครับ
ผมอยากตีเป็น
แล้วเราจะพูดถึงทีมคุณหน่อยคุณอาร์ตเป็นไง
คือทีมผมเอาจริงๆเนี่ยคือคุณโอ๊ตเนี่ยพอบอกว่ามารายการนี้
ครับ
แล้วก็สนามที่ไหหนานที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยคุณโอ๊ตติดต่อจะซื้อสนามแล้วนะฮะ
เดี๋ยวติดต่อเองไปเลยเหรอ คุณจะซื้อสนามที่ไหหนานเลยเหรอ
อะไรนะ
ไอ้นี่ก็โยนมั่วซั่วด้วยนะ
แล้วจะเป็น heat stroke กันเนี่ย
พูดเล่นนะคือจะบอกเลยว่า
ครับ
ครับ
ถ้ารายชื่อตรงนี้เนี่ย
เป็นไง
ผมไม่กลัวใครเลยนะฮะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอาแล้ว
ผมว่าเป็นนักกอล์ฟไก่กาทั้งนั้นเลย
แม้กระทั่งเจมมาหรือว่าโกบอยคุณก็ไม่กลัวเหรอ
มีแต่ทรงฮะพวกนี้มีแต่ทรง
เอาจริงไหมเอาจริงนะ
เอา
มันปากดีไปงั้นอะเมื่อกี้ตอนเชนมาเดินมามันเดินมาสะกิดเฮ้ยตัวนี้ของจริงด้วย
ผมได้ยิน
เอ๊ะมันได้ยิน
ผมได้ยินอยู่
เดินมาเฮ้ยโอ๊ตไอโอ๊ตคนนี้ของจริงเว้ย
ผมได้ยินอยู่
มึงขอให้มาคู่กู
เฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อน เราชนะอยู่แล้วมาถูกไอ้คนแบบนี้
เอาหน่าเอาหน่า
นี่ขนาดยังไม่ได้ tee off นะยังมันขนาดนี้นะ
ยังขนาดนี้เลย
แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแค่ 11 คนนี้ด้วยพี่โบ
ใช่
เรามี celebrity golfer อีก 4 ท่านด้วยจะมาร่วมกับเรานะครับเชิญเลยดีกว่านะ
ครับเชิญเลยดีกว่า
ขอเชิญคุณสเตฟานครับ คุณทอย คุณเมาส์และคุณม่อนครับ
ขอเชิญเลยครับผมมา
มาเดี๋ยว เราถ่ายภาพร่วมกันนะบนเวทีนะ
ได้ครับ
วันนี้จะมีเกมกีฬาเล็กๆน้อยๆให้ได้วัดฝีมือกันด้วย
มาเลยครับสวัสดีครับโอ้ยพี่เมา
นะครับ
ไอ้เพราะมีเกมนี่แหละก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรหรอกกลัวมากเลย
สวัสดีครับ พี่ฟานสวัสดีฮะ
น่ากลัวโบตีไม่ได้ใช่
ตอนนี้ทีมงานเคลียร์เก้าอี้นะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปเลยกันเลย แล้วก็เดี๋ยวหลังจากถ่ายรูปเสร็จ
ครับ
เราจะมีการจับฉลากลำดับในการ tee off ของแต่ละท่าน
วันนี้จะมีมินิเกมเล็กๆน้อยๆนะครับให้หัวหน้าทีมได้วัดฝีมือกัน
ถูก ใช่ครับ ได้
น่ากลัวมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอเริ่มจากถ่ายรูปก่อนมา
ครับผม
ครับ ยืนเป็นคู่ๆเลยใช่ไหมฮะ
จะมี mark อยู่ทางด้านหน้านี้นะครับบันไดด้านหน้านี้
ครับ ไปเลย พี่ฟานมาแล้วพี่ฟานมาแล้ว
ครับผม
ดูทรงแล้วเนี่ยจริงๆผมบอกเลยว่าพี่เมาก็น่ากลัว
พี่เมานี่ก็
พี่ฟานก็น่ากลัวนะ
พี่ทอยนี่ก็ตีมาสักพักแล้วพี่ม่อนนะฮะตีกอล์ฟบ่อยไหมฮะ ตีอย่างอื่นบ่อยกว่านะครับเป็นเทนนิสเป็นแบดอะไรไปนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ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  เน้นกีฬาครับ
ครับผม
โอเค
เดี๋ยวทั้งหมดนี้จะไปเล่นมินิเกมกับเราถูกไหมครับพี่โบฮะ
ข้างหน้าเลยนะครับ ใช่เลยครับผม
ทั้งหมดนี้นะครับแล้ววันนี้มีของรางวัลพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
ถูก เกมของเราก็คือ near hole
นี่
บอกไว้ก่อน
ครับผม
แต่ถ้า hole in one ได้ก็เอาเลยนะ มา
โอเค
ครับผม
เอาละครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมป้ายให้ครบถ้วนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวป้ายยังมาไม่ครบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกท่านจะได้เห็นฝีมือของ Celebrity Golfer ของเราทุกคนนะครับ
ครับโอ้โหเห็นทุกคนเลยเหรอครับพี่โบครับ
ใช่ฮะ ทุกคนครับผมคนละช็อตนะฮะ
เราเอาคนที่เขาตีเป็นๆโชว์ก่อนดีไหมครับ
เดี๋ยวให้น้องพายเริ่มก่อนก็ได้พายโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยพายโอเคเว้ยพายจับเบอร์หนึ่งเดี๋ยวได้จับฉลากจับฉลาก
โอเค
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนกระจายข่าวกันด้วยนะครับงานนี้สนุกแน่นอนคูลแน่นอน
ครับผม
เย้
โอเค นะครับ เก็บภาพนะครับ นี่คือ
มา
เหล่าหัวหน้าทีมและ Celebrity Golfer ในวันนี้นะฮะ
ครับผม เรียกว่าหัวหน้าทีมของแต่ละภาคแต่ละสายนั่นเองฮะ
ครับก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าเป็นหัวหน้าใครเขาได้ด้วยเหรอฮะเนี่ย
ครับผม
ครับ
เราไปสร้างสีสันได้ ครับผม อันนี้เป็นวิดีโอนะครับโบกไม้โบกมือได้ โอ้
โอ้ แล้วถอยอีกรอบหนึ่งครับ บ๊ายบาย
ช้างคลับแชมเปี้ยนชิพ 2024 ครับ
เจอกันแน่นอนครับการแข่งกอล์ฟที่คูลที่สุดนะครับ
ครับผม ต่อไปกล้องหลังนะครับ
บ๊ายบายกล้องด้านหลังนะครับ โอเค
ฝากไว้ด้วยนะครับกิจกรรมครั้งนี้รับรองเลยว่ามันฮะ
นะครับ ครับ ครับผม
เราจะไปลุยไหหนานกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเซเลบริตี้ของเราทุกท่านเลยครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับฉลากทุกคนยืนประจำที่ก่อนเลยนะครับ
เอ๊ะเราจะจับสลากอะไรกันครับพี่โบครับ
เป็นลำดับในการ tee off นะครับเพื่อเล่นเกม
ครับผม
near hole ของเรานั่นเองใครที่ตีลูกกอล์ฟนะครับไปใกล้หลุมมากที่สุดคนนั้นจะมีของรางวัลให้ครับ
ครับ โอ้ขอคนละหนึ่งลูกเท่านั้น
คนละหนึ่งช็อต
หนึ่งช็อตเท่านั้น
just one shot เท่านั้นครับ
ใครใกล้หลุมที่สุดนะครับถือว่าได้รางวัลไป แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าคนที่เพิ่งหัดเพิ่งเรียนเนี่ยนะครับ
ครับ
ขอสัก3ลูกได้ไหมฮะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าคุณพฤติกรรมดีหรือเปล่าถ้างั้นเดี๋ยวเราให้สาวๆก่อนไหมเดี๋ยวเราให้ทาง
เชิญทางนี้เลยฮะ
ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเราให้เจมส์มาเป็นคนจับก่อนนะแรก
ครับ
โอเค
โอเค
มาพี่ทอยเลยพี่ทอยเลยอันนี้เราจับฉลากแบบไม่ได้เรียงลำดับนะครับโอเคพี่ม่อน
ไปครับเชิญครับ ครับ ใครได้ลำดับอะไรก็เฮ้ยเดี๋ยวล้วงไม่ถูก
พี่บอยเอาจับได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ใครอะไรออกบ้างพี่ทอยอย่าเพิ่งโชว์นะพี่ทอยเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนใครได้อะไรเก็บไว้ก่อน
ครับ
มาปัง
มาปางนะครับมาปางจับครับ
จับตัวแทนทีมเรามาปังมา พี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตคนแรก
เบอร์หนึ่ง
เก็บไว้ก่อนโอ๊ตเก็บไว้ก่อนนะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
โอเค ต่อไปมาเป็นพี่เมาส์เลยครับพี่เมาส์โกบอยแล้วพี่ฟัง
เอาล่ะ พี่เมาส์ฮะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ใครตะโกนอีเกิลมาเมื่อกี้
โอ้ โห ครบเรียบร้อยครบเรียบร้อยฮะ
โอเคแล้วเราสองคนด้วยเหรอ
ใช่
ลูกสุดท้ายพอดีเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับใครที่รู้ตัวว่าถือเบอร์หนึ่ง
อ้าว
ขอให้เดินขึ้นหน้า
เดี๋ยว ผมได้เบอร์3อันนี้ใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเลข
อ๋ออัน เลขเขาอยู่แล้ว เอายัง
เบอร์หนึ่งเป็นพี่บอยครับผม
ไม่ค่อยได้ตีด้วยหลังๆเขา
รู้สึกไงบ้างที่ได้เบอร์หนึ่งครับ
โอ้ไม่ได้ตีมาเดือนกว่าแล้วฮะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจริงหรือเปล่า
ขอซ้อมได้ก่อนสัก5 ลูกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะตอนนี้
ขอแก้นหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวดูพฤติกรรมถ้าพฤติกรรมดีให้แก้นตอนนี้ใครได้เบอร์2 9มาครับ โกบอย
คู่ double บอย
โอเคเอาไปกันเร็วๆเลยนะเบอร์3ครับ น้องมะปราง
เบอร์3น้องมะปราง
เบอร์4พี่โอ๊ต เบอร์5ครับ
เบอร์5
อาร์ตโอ้โหมันติดกันเลยว่ะ
ติดกันเลยครับเบอร์6ครับ
เบอร์6ครับเบอร์6
เบอร์6ทอย
เบอร์7ผมครับ
โอเคเบอร์8
เบอร์8
เบอร์8เจมาครับ
เบอร์9ครับ
เบอร์9เบอร์9ผมเองครับ
เบอร์10พี่ฟาง11ครับ
11ม่อนครับ
ม่อน
ม่อนครับ
12
สีเมานะครับ
โอเคครบเรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ เราจะมีโปรด้วยใช่ไหมวันนี้
ถูกต้องครับ จะมีโปรกอล์ฟระดับแชมป์เอเชียครับวันนี้จะมาตีเปิดให้กับทุกคนได้เห็นถึงความเทพด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอต้อนรับโปรฟีเวอร์นิติธรทิพพงศ์ครับ นักกีฬากอล์ฟในโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับ ซึ่งเติบโตมาจากรายการช้างไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟเซอร์กิตครับ เจ้าของแชมป์เอเชียนทัวร์3รายการครับ
ครับผม
และโปรนิ้งเนมิตราจันตนาเขตนะครับนักกีฬากอล์ฟในโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์ครับ เจ้าของแชมป์ไทย LPGA และแชมป์ฟิลิปปินส์1รายการครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสองท่านนี้จะมาตีเปิดให้กับพวกเรานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปที่ tee off หลุม10กันเลยนะครับตีตามลำดับ